สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับทีมงานเสี่ยเต้ ต่อเพิ่มทรัพย์ครับ ย้ายบ่อใหม่ครับเที่ยวแรก ถมงานสิบสี่ไร่ โอ้ได้งานใหญ่ครับ งานเที่ยวงานเที่ยว ถมสิบสี่ไร่กันเลย น่าจะเป็นงานใหญ่ ใหญ่ที่สุดของฤดูกาลนี้แล้วครับ ล็อกหน้าดินครับ โอ้โหตะลุมเลย ช่วงนี้ฝุ่นกำลังคลุ้งครับช่วงนี้ดินแห้งหมดแล้ว เพิ่งย้ายรถมาครับ มาชมคันที่สองครับ ไฮเทคประจำทีมงานเลยคันนี้ครับ ยังลั่นเหมือนเดิมนะ เรียบร้อยไหม โอ้โหไปต่อได้ครับโอ้โห แรงเหลือๆอยู่แล้ว โอ้โหลั่นดีมากเลยคันนี้ครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่นสิบเอ็ดครับ รถใหม่รถใหม่ ไป ลุยครับ งานเที่ยวเบาๆกันช่วงนี้ครับ เอาไปฝั่งนู้นป่ะ โอ้ โอ้นี่ทีเด็ดทีเด็ด เสี่ยเบนซ์ครับ เอา โอ้คันนี้ท่อยิงตรงเลยนะไม่โค้งครับ ยาวเลยเราเป้ยาวเลย ตัวท็อปตัวท็อป โอ้หน้าดินสวยๆเลยครับ โอ้แข็งเอาเรื่องเนี่ยนี่ ช่วงนี้ก็ เจอแต่งานลอกครับช่วงนี้ งานขุดสระก็ส่วนน้อยครับมีแต่น้อย โอ้หมดแดง เอา เหลืออีกหนึ่งตักครับ โอ้ยืนผิดที่แล้วมาเยี่ยมมดแดงโอ้ตายแล้วไป โอ้โหรอดไหม นี่ไปได้ครับไปได้ โอ้ ฝุ่นกำลังดีเลย เต็มหม้อน้ำเต็มกรองแน่งานนี้ครับ ช่วงเย็นก็เป่ากรอง <laughs> โอ้ดูฝุ่นครับ โอ้เสียอ้อ ในหน้านะเนี่ยในหน้านะเนี่ย เอาเรียบร้อย เที่ยวแรก เที่ยวแรกก็เกมเลยครับ ดินไม่ได้เลยถ้าดินยิ่งดินยิ่งจมครับ เต็มเรียบร้อยครับเซเบน สวยจัดสีม่วง โอ้เสียอย่างเดียวครับฝุ่นแรงมากเลย วิ่งสามสี่เที่ยวก็เต็มกรองเลยอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงครับฝุ่น ฝุ่นท่วมรถเลยครับ มาชมรถบริษัทครับ รถบริษัทก็จะมีแต่สีเขียวนะ ของเสี่ยเต้ อ๋อเต็มเรียบร้อยครับ ไป <laughs> โอ้แปรดดีซะด้วย โอ้ มาคลุกฝุ่นครับวันนี้ครับ <laughs> ต้องมีรถ เอ่อมารดน้ำเลยนี่ ให้ฝุ่นเบาลงหน่อยครับ จะได้ไม่ไปตันกรองตันหม้อน้ำ เออ เอา เดี๋ยวพี่ใหญ่มาดันท้ายกันนี้หน่อย เที่ยวแรกเอาเลยครับ ปาดฝุ่น เอา สะกิดท้ายนิดหน่อย หนืดจัด มาชมกันอีกรอบครับ วันนี้ก็รถวิ่งแค่หกคันนะ รถยังมาไม่เยอะครับ โอ้โหว่าจะยืนฝั่งนู้นฝุ่นสุดยอดเลย เอา ไปครับ แตรยังลั่นเลย รถประจำทีมงานก็มีแต่สีเขียวล้วนเลยครับ ชมคันสุดท้ายกันแล้วกันครับ ไป เต็มเรียบร้อยครับ โอ้ อากาศร้อนมากเลย ชมกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ